Of breath, you should get tested.
If we all do this, we will prevent outbreaks, and together we will save lives.
All things are Palmy. Get your hands on the Palmy Ripper from Red Rooster today.
The clock. Like to still on its own. Where are we going to get the money to fix this ceiling? Wallet Wizard! Fast and easy cash. Just go to wallet wizard dot com dot a u.
สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้กลิน
Services
ไปซื้อทุเรียนมานะ <laughs> ลุงเหม็นนะลุงเหม็นทุเรียนนะ <laughs> ไปซื้อทุเรียนมานะฮะเพราะว่าไปสั่งทุเรียนไว้ทุเรียนในต่างประเทศมันก็หากินยากนะพี่น้องพอดีกลินไปได้ทุเรียนมา อ่า
There was a case
อ่าสองแพ็คนะฮะแพ็คละสามสิบกว่าดอลนะสามสิบเจ็ดสามสิบสามเจ็ดดอลนะทั้งหมดก็แปดสิบดอลนะพี่น้องแปดสิบดอลลาร์ก็ตกเป็นเงินบ้านเราก็อยู่ที่ประมาณ
Simon sacrificed
พันเจ็ดร้อยเก้าสิบกว่าบาทนะพันเจ็ดร้อยเก้าสิบกว่าบาทเนี่ยฮะเพราะว่าตอนนี้ค่าเงินมันขึ้นนะฮะคือเรามาอยู่ต่างแดนมันก็นานๆก็ได้กินทีนะฮะนะถ้าเป็นคนอยู่เมืองไทยก็ธรรมดามากินกันเลยนะฮะพี่น้อง มาถ้าเป็นอยู่เมืองไทยก็ไม่ก็ไม่ได้มี
Bartlett Simon
ก็ไม่ได้ ไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่นะฮะ
Did Missus Bartlett know about the relationship?
อืม กลิ่นเหม็นมากพี่น้องเหม็นแต่อร่อย
I never got the impression she was very concerned about
<laughs> มันเหม็น มันหอมจนเหม็นน่ะ
She'd had
<laughs> ลุงเหม็น you smell
Smells, yeah.
It was hardly a secret. Look, I, I'm sorry about
น้องแกก็เป็นคนดีอยู่อย่างหนึ่งนะแกก็ ถึงเมื่อแกจะเหม็นแค่ไหนแกก็ยังแบบว่า แกก็ยังทนได้เนาะแกก็รู้ว่าเรามันเป็นของกินของเราอ่ะ เนาะ
Your version is Simon was with me from nine in the morning till ten thirty the following night.
อร่อยมากพี่น้องฟินมากฟิน
Talk to Bloxham.
หอมหวานมัน
That I fathom.
ทุเรียนมา จาก
How long was he there?
บ้านเราเขาก็เลือกทุเรียนเกรดดีมาขายนะพี่น้องคือมาขายที่นี่ราคามันแพงใช่ไหมฮะซื้อแล้วอ่อนไปบ้างแข็งไปบ้างอะไรไม่สุกบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะรู้สึกผิดหวังอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เอาทุเรียนเกรดดีมาเลย อร่อยมากกรอบนอกนุ่มใน
Thank you. Thank you for your help, Miz Sullivan.
อืม อืม มาอยู่เมืองนอกเราก็ไม่ต้องไปเทียบราคามันเนาะพี่น้องเนาะ ไม่ต้องมาเทียบราคาว่าราคาแพงราคาถูกอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือมีโอกาสได้กินก็กินไปปีหนึ่งมันก็ออกครั้งเดียว มันก็มีขายเหมือนกันพี่น้อง แต่มันเป็นทุเรียนแช่แข็ง มันไม่อร่อย มันไม่ได้ฟินแบบนี้ มัน คือคนถ้าคนชอบกินทุเรียนนะจะจะจะรู้ว่ารสชาติทุเรียนสดๆทุเรียนอะไรนะมันจะอร่อยแค่ไหนนะนะพี่น้อง แต่นี้ ว่า เอ่อถ้าเป็นทุเรียนแช่แข็งก็เออถ้าเอามาทำเป็นน้ำกะทิน้ำกะทิข้าวเหนียวทุเรียนอะไรอย่างเงี้ยมันก็โอเคไป แต่ว่าถ้า ถ้าเอามากินอย่างเงี้ยมันไม่อร่อย ถ้าเป็นทุเรียนแช่แข็งนะก็ลองซื้อมาแล้วนะฮะ แล้วราคาก็ไม่ได้แพงอย่างนี้ด้วยนะยิ่งเป็นของที่มาจากมาเลเซียมาจากเวียดนามยิ่งไม่ไม่ได้แพงเลย แต่ว่า มันไม่อร่อย มันสู้ของไทยเราไม่ได้ ทุเรียนไทยอร่อยที่สุดในโลกอันนี้เรื่องจริง <laughs> สำหรับคนชอบกินทุเรียนนะฮะถ้าสำหรับคนที่ไม่กินทุเรียนก็ก็ก็จะเฉยๆนะฮะก็จะเหม็นไปด้วยซ้ำ อืม อืม อร่อยมากหอมหวานมัน อันนี้กลินไปซื้อมา นู่นนะฮะร้านในเมืองในนิวคาสเซิลนู่นนะฮะเขาพอดีรู้จักกับเจ้าของร้านเขาก็สั่งเขาไว้ ถ้าเราไม่สั่งไว้เขาไม่ไม่มีขายนะฮะเขาไม่เอามาขายแบบนั้นนะฮะคือของพวกนี้ก็คือต้อง สั่งมาตามออเดอร์เลย คือหมายถึงว่า ถ้าใครสั่งจองก็โอนเงินไปอะไรอย่างนี้เลย จองเป็นเงินเป็นอะไรไว้เลย คือเจ้าของเขาจะไม่เสี่ยงเอามาขายอะไรให้มันเสียอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เพราะว่าราคามันแพงพี่น้อง อันนี้ก็เข้าใจเขาอยู่นะฮะ ไอเราได้มีโอกาสได้กินเราก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะอืม อืม อร่อยมาก อันนี้กลิน ปีนี้กลินกินครั้งแรกนะฮะทุเรียนสดๆอย่างเงี้ยนะฮะกินครั้งแรก แล้วก็ ก็คงปีนี้ก็คงได้กินครั้งนี้ครั้งสุดท้ายแล้วมั้งหรือไงก็ไม่รู้นะ ถ้ามันมีมาอีกก็จะสั่งจองอีกแต่ทีนี้ว่า แต่ทีนี้มันมันมันไม่ได้มีมาตลอดนะฮะ ถ้ามันมีมาก็ราคาก็ถูกกว่านี้ก็จะไม่มีแล้วพี่น้อง ถูกมาจะกล่องละยี่สิบกว่าดอลสามสิบกว่าเอออะไรเงี้ยไม่มีแล้ว คือสามสิบ ต่ำสุดสามสิบห้าเคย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 เช็คราคาดูนะ ต่ำสุดสามสิบห้าดอล แพงสุดก็สามสิบเจ็ดวันนี้กลินได้ของแพงแต่แต่คุ้มอะพี่น้อง มันคือมันเป็นทุเรียนเกรดดี ยอมรับว่าของเขาดีจริงๆ คือไม่ผิดหวังอ่ะ ต้องใช้มีดหั่นแหละพี่น้อง เพราะว่ามัน มันกรอบไป มันไม่ได้เป็นแหยงๆเละๆนะฮะ แต่กลินทุเรียนกลินกินได้หมด นิ่มก็กิน <laughs> ขมอะไรนะครับเขาบอกว่าขมเป็นปลาร้าเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็กิน <laughs> แต่ส่วนตัวแล้วก็ชอบรสอย่างเงี้ยแหละ ชอบเนื้อแบบนี้ กำลังดี ไม่ผิดหวัง ไม่ถือว่าโอเค แปดสิบดอล คิดเป็นเงินไทย หนึ่งพัน เจ็ดร้อย เก้าสิบเจ็ดบาท ใช่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ก็อร่อย ได้ เตียวสามภูพี่น้อง ภูใหญ่สองภู ภูเล็กภูหนึ่ง เอาไปเปิด บ้านฝรั่งนี้ถ้าเป็นบ้านอื่นที่เขา ไม่แอนตี้อาหารไทยเขาเขาคงไม่ มาเปิดอย่างเงี้ยไม่ได้อะพี่น้อง เขาคงเหม็นมากเลย อืม คุณลุงปิดจมูก <laughs> คุณลุงปิดจมูก แกก็เข้าใจนะว่ามันเป็นของชอบของเรา อย่างอื่นเราก็ไม่ใช่ว่าจะไม่เหม็น ถ้าพูดถึงว่าของเหม็นๆนะชีสของเขาก็เหม็นนะพี่น้องชีสชีสบางชีสบางตัวเนี่ยเหม็นเหมือนกลิ่นถุงเท้าเลยเหมือนกลิ่นถุงเท้าเน่าเลยเขาก็ยังกินกันคือมันเป็นอาหารของชาติไทยชาติมันนะนะถ้าคนเข้าใจเขาก็จะไม่ไม่รู้สึกว่า เหมือนรังเกียจอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้คิดอย่างนั้น อืมมันก็เหมือนเรากินปลาร้า ปลาร้านี่มันก็เหม็นจริงๆนะพี่น้องใครก็ยอมรับว่าปลาร้า กะปิอะไรพวกนี้มันเหม็นจริงๆผักชีลาวไอ้
What in the hell do you think?
อะไรนะ หน่อไม้ดองอะไรพวกเนี้ยมันคือมันเป็นของเหม็นๆทั้งนั้นแหละนะไอ้ ปลาอินทรีปลาเค็มปลาอะไรอย่างเงี้ยทอดสามบ้านเจ็ดบ้านกินนะ ก็คนไม่เคยกินเขาก็จะเหม็นนะนะ แต่อย่างพวกเราคนไทยเรา
Any reason why? Look, am I going to get an explanation for this?
เรากินของอย่างนี้เรามันก็
Why is my house being searched?
เหม็นแต่อร่อยนะพี่น้องเนาะ
Why is Susan's things being taken?
อืม
The laptop that Sergeant Troy has just removed. Anyone apart from you and your wife
ถือว่า ผ่านไหมพี่น้อง
have access to
The reserves.
ผ่าน
I didn't use it.
it? Never.
ไม่รู้สึกเสียดายเงินเลย
The problem is, the computer was used
ถ้ากลินจะกินหมดนี่ก็ได้นะฮะกลินเป็นคนที่กินทุเรียนแล้วไม่แพ้ไม่ไม่ร้อนในไม่อะไรสัก อย่างนะครับ
Your wife's body
ไม่ไม่ไม่มีอาการต่อต้านอะไรดังนั้นเป็นของชอบ
lying six hours,
คือกินได้อะ กินได้จะกินหมดก็ได้แต่
probably longer.
รู้สึกจะ
So whoever came in and
หมดไปมันก็จะอิ่มไปกลินก็กะว่าอีก
your wife did pronounce her
ภูครึ่งนี้ก็จะเอาไว้กินวันหลังแช่ฟรีซไว้
think she was murdered.
อืม กินก็อย่าเทียบราคาเลยเนาะพี่น้องเนาะ
I need to have a look around the farm, Mister Harrington. I haven't got a search warrant.
Now, help yourself, old son. Inside, outside. There are no bodies that I can call to mind, but you never know. Oh, just one thing. You won't leave a mess, will you?
Missus Bartlett had a computer, a laptop. You weren't aware of it.
Can't say as I was. She did bang on about the web. Gynecological advice on the web.
คลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอกพี่น้องแค่จะมารีวิวทุเรียนให้พี่น้องดูว่า
There's enough bullshit mix on the web, you scanning the planet yourself.
อยู่ต่างประเทศก็ได้ กินนะฮะได้กินทุเรียนไทยและก็ยังเป็นทุเรียนที่
You didn't have access to this computer.
รสชาติอร่อยที่สุดในโลก
I haven't been inside Brainstorm for ten years.
confirm นะ confirm ว่าทุเรียนไทย
Hello.
อร่อยที่สุดใน โลก
Oh, hello, Mother.
นะครับ อ่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กลินด้วยฮะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กลินด้วย
Oh, yes?
อ่า
It's my mother.
คลิปนี้กลินจะขอตัวไปก่อนนะฮะจะขอตัวนั่งกินที่เหลือแล้วก็อีกอีกสองอีกพูครึ่งนี่กลินจะเอาเข้าห้องฟิตไว้กินวันหลังนะฮะวันนี้กินข้าวเข้าไปแล้วด้วยแต่ก็คือทุเรียนมันเพิ่งมาเราต้องรีบรีบกินเพราะมันจะได้กินสดๆนะฮะของมาลงแล้วทางร้านเขาโทรแจ้งมาแบบก็
Police Sergeant Shaw.
ก็รีบไปเอาก็รีบขับรถไปเอาแล้วก็ มานั่งกินนะฮะมารีวิวให้พี่น้องได้ดูกันนะฮะว่าอยู่ต่างประเทศก็ยังได้กินทุเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะก็คือโอเคนะเนาะพี่น้องเนาะอ่ะฮะ คลิปนี้ก็เลยขอตัวไปก่อนนะ สวัสดีครับบ๊ายบาย